Game over.
เป็นอะไรครับ เป็นอุทยานเหมือนกันแต่ว่า
Run.
ถึงแล้วที่พักคืนที่2รีซี่บีช โอ้โหคลื่นลมแรงมาก บรรยากาศก็โอเคนะ บรรยากาศดี ไปเดินดูรอบๆสิ มีเต็นท์กระโจมสำหรับลูกค้าด้วยที่ไม่มีเต็นท์มาเอง ได้ไหม
หนึ่งตัว หนึ่งตัวมีแต่เราอ่ะ
ถึงจะเรา แล้วเขามีเตา ย่างให้ด้วย
ตรงนี้มันแหลมอะไร แล้ว
คลื่นลมโคตรแรงเลย
นี่เหรอ
คลื่นแรงมาก
เฮ้ยปูเต็มเลย นะ
ใช่เหรอ <laughs>
ใช่ปู
อันนี้น้ำลงใช่ไหมเนี่ย
จริงแล้วก็ของวัดกลางเต็นท์ก็ได้มั้ง
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่บอล
เฮ้ยอันนี้มันใช่อันนี้มันเป็นอะไรวะไอหอยอะ
มันรูอะไรอ่ะ
รู อะไรอะ หอยรอดอะ มันคนเลิก พูดยังไงไม่รู้
<laughs> ไม่เจอสักตัว บรรยากาศโดยรวมก็โอเคนะ คืนนี้เป็นคืนที่2นะครับทีมงาน Easy Roam นะครับทริปยาวๆไป7 วัน 6 คืนนะครับก็ เราจะพาไปดู ภาพบรรยากาศ ตามรอยพี่ภูรินะครับ ไม่ได้ตั้งใจมาหรอกแต่ว่า หลงมา ก็มากับ2ลำนะครับ CRF 250 กับ WR 155R เราไปชมบรรยากาศรอบๆกัน ยังหาดส่วนตัวนะครับมีอยู่แค่2กรุ๊ป ก็ ภาพบรรยากาศโดยรวมโอเคนะครับ กางเต็นท์เสร็จแล้ว พี่ทำอะไรเนี่ย
ยังมืด ครับสุดยอดครับ
มากัน2คนดูนะครับ
ครับ
กินยังอะ
นี่ครับ
สดๆ
ครับ
จากทะเล นะครับดูปู
น้ำจิ้มนรกแตกครับ
น้ำจิ้มไส้แตกนะครับ ตอนท้องวูบๆ
ไม่โกรธใครมาตอนปรุงครับ
<laughs> สุดยอดครับ อันนี้แค่วันที่2นะครับเดี๋ยวคอยดูกันวันถัดๆไปว่า เราจะ adventure ขนาดไหนครับวันนี้ค่อนข้างที่จะ
เราก็ ไม่ค่อยเป็นไปตามแผนนะครับ
กินหรูอยู่ดีนะครับ
ครับ
ผิดแผน เราดู พอดีไปซื้อปูมา
ใช้ปูขายยังวะ
สอบถามลุงแถวนี้บอกว่า
เดี๋ยว
ทัวร์แก่ๆมาก่อนหน้านี้นะครับกลุ่มของพี่ภูริ
ตามรอยภูริครับ เอาตัวไม่ไข่ปะ เริ่มสงสารมัน
ไม่ได้ตั้งใจมานะ
หรือไงก็ขายอยู่ดี
หลงมา
เอาเถอะ
ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว
แต่ลุงก็ขายอยู่ดีใช่ไหม
เจอกัน ในวันพรุ่งนี้เช้า
นี่ครับ
ว่าจะมีกิจกรรมอะไรต่อ
ไข่นะ
นี่ทีเด็ด
ตัวยังใหญ่ พรุ่งนี้ก็มีแผนจะไปที่
ตามรอยภูริครับจริงไม่เกี่ยวครับลองมาครับ
ชุมพรนะครับเดี๋ยว เป้าหมายยังไม่รู้ว่าจะปิดอีกหรือเปล่า2 วันมานี้ปิดทุกที่
ไม่เหลือ ไม่เหลือ
หมายแรกครับ บ้านป่าหมากก็ปิดหมายที่2หาดวนกรก็ปิด แต่ไม่รู้พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับเป้าหมายคือดอยตาปังนะครับเดี๋ยวโปรดติดตาม พรุ่งนี้อีกทีแล้วกันเนาะ ก็ขออนุญาต รับประทานอาหารเย็นก่อนนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนครับ สุดยอด